อ่ะสวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาไกด์ตัวกิโยตินที่ผมเล่นให้ดูนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับผมไอ้กิโยตินสาย mix นะครับผมว่าหรือว่าจะเป็นกิโยตินสายเอ่ออะไรกันแน่พี่เล่นสายอะไรนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาบอกให้ในคลิปนี้แล้วกันนะครับผมและที่ผมบอกว่ามันสามารถเปลี่ยนอารมณ์ในการเล่นได้มันดียังไงแล้วมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปรับชมกันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับถ้านึกถึงอุปกรณ์ gaming gear นะครับต้อง FANTECH เท่านั้นนะครับรับประกันสองปีเปลี่ยนชิ้นใหม่ให้เลยทันทีไม่มีซ่อมเติมเงินถูกกว่าเติมเองนะครับต้องเติมเกมถูกที่สุดในไทยมั่นใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มี refund นะครับสนใจเติมเงินเกมไหนแพ็คไหนนะครับกดที่ลิงก์ด้านใต้ได้เลยนะครับผมและที่สำคัญนะครับสำหรับใครชอบเล่นเกมยิงปลาเกมไก่กระโดดเกมตีตุ่นนะครับผมเกมเยอะแยะมากมายเลยนะครับต้องที่นี่เท่านั้นนะครับ ไลน์ at LSMKING นะครับครบจบทุกเกมในเว็บเดียวนะครับใครสนใจเล่นนะครับก็อย่างที่บอกครับ ไลน์ at LSMKING เลยนะครับผมโอเคนะครับต่อมาเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมสำหรับสายที่ผมเล่นนะครับเรามาดูกันก่อนเลยนะครับในส่วนของ status นะครับผมซึ่ง หลายๆคนดูแล้วก็งงนะครับว่าเฮ้ยพี่ทำไมฮิตมันเยอะจังเฮ้ยพี่ทำไมนะครับผมทำไมมันมี luck ด้วยทำไมมันมี dex ด้วยนะครับแล้วมัน คือพอเหรอพี่นะครับผม เอ ที ไอ ก็มี Strength ก็มี นะครับซึ่งผมบอกแล้วนะครับว่าอันนี้เนี่ยมันคือสาย mix นะครับผมและที่ทำไมผมเล่นสายนี้เพราะว่าบางอารมณ์ผมเป็นคนเบื่อนะครับบางครั้งเนี่ย ไปปั่นอย่างเดียวมันก็เบื่อนะครับบางครั้งไปตีอย่างเดียวมันก็เบื่อนะครับผมมาลองคิดดูถ้าใครไม่เข้าใจ loop skill ในการเล่นถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าแม่งคุณจะปั่นตลอดชีวิตเลยคุณก็ได้อยู่อย่างเงี้ย นะครับผม ไม่ว่าคุณจะไปดันมดดันกาดันข้าวเหนียวดันไก่ดันหมูดันหมาดันส้นตีนอะไรก็แล้วแต่นะครับผมคุณก็จะต้องใช้อยู่แค่ skill นี้ในการปั่นนะครับผมหรือถ้าเกิดว่าคุณเป็นสายคิคุณจะต้องเล่นคุณก็ต้องตีอยู่อย่างเงี้ยนะครับผมเนี่ย นะครับ loop การเล่นของคุณก็จะตีอย่างนี้ตลอดชีวิตนะครับเพียงแค่มันจะมีไอตัวเลขที่เป็น critical ปาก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 ตลอดเวลานะครับนั่นคือสายคินะครับดังนั้นเนี่ย ของผมนะครับมันอยู่ที่อารมณ์อยู่ที่ feeling ในแต่ละวันในแต่ละเวลาบางอารมณ์กูก็แบบว่าเฮ้ยเฮ้ยกูปั่นมาทั้งวันแล้วกูเบื่อกูอยากจะไปเล่นแบบกูอยากขี้บ้างนะครับผมหรือบางอารมณ์กูแบบว่าโอ้ยกูขี้มาทั้งวันแล้วกูอยากไปปั่นบ้างกูอยากหาเงินกูอยากฆ่ามอนเยอะๆนะครับผมดังนั้น อันนี้เป็นทางออกครับผมเรามาดูในส่วนของ status ก่อนเลยทำไมผมถึงลงมาเท่านี้นะครับผม status เนี่ยบอกเลยว่าแกว่งนะครับผมเพราะว่าตอนแรกอ่ะ ผมอ่ะโง่เองนะครับมันมีในส่วนของแหวน มาดูกันแหวน Apple นะครับคุณดูจะได้ดีเลยนะครับเก้าหกห้าเจ็ดนะครับผมดูแค่นี้พอเห็นไหมครับพอผมใส่เข้าไปเก้าหกห้าเจ็ดเหมือนเดิมนะครับผมไม่ได้มีส้นตีนอะไรเพิ่มหรือลดลงเลยดังนั้นคุณจำเอาไว้ว่าแหวนอันนี้เนี่ยนะครับหลายๆคนไม่เข้าใจบางคนอ่ะไปเมคขึ้นมาเลยว่าเฮ้ยโอ้โหพี่แหวนทำไมพี่ไม่ใส่วะของดีมึงโง่หรือเปล่านะครับผมแม่งคำถามนั้นย้อนกลับไปเลยครับมึงนั่นแหละโง่นะครับผมคือง่ายๆตรงที่ว่า Green Apple Ring เนี่ยนะครับมันจะเอาไว้ช่วยคนที่เปลี่ยนคลาสสามในช่วงแรกๆนะครับช่วงแรกถ้าเกิดว่าคุณใส่เนี่ยแม่งบวกเป็นสิบนะครับผมเนี่ย status บางอันเนี่ยแม่งเป็นสิบเลยนะครับเป็นหกเจ็ดแปดอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่นะครับแต่ละคนได้ไม่เท่ากันเมื่อคุณเลเวลเอ่อตอนที่คุณได้เปลี่ยนอ่ะเก้าสิบเก้านะครับผมพอคุณเปลี่ยนปุ๊บมันจะให้ Green Apple Ring มาดังนั้นอย่างที่ผมบอกว่ามันจะเพิ่มและน้อยลงเรื่อยๆตามเลเวลที่คุณมีอย่างผมตอนนี้หนึ่งร้อยยี่สิบกูอยู่แม็กมาจนหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผมแค่นี้เองง่ายๆนะครับกูฟาร์มเงินอย่างเดียวขายใช้นะครับยังไม่ทำของอะไรมากมายเดี๋ยวของกูค่อยทำทีเดียวนะครับอย่างที่ผมบอกว่ารอเอ็มแม่งลงก่อนนะครับผมโอเคนะครับต่อมานะครับผม แล้วถามว่าเออ status พี่สรุปให้ทีมันเป็นยังไงนะครับผมอัพแบบนี้ครับ strength แปดสิบแต่ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้สำหรับใครที่เวลามาเล่นแล้วนะครับจะมาเล่นใหม่ไม่ต้องพลาดเหมือนผมผมแนะนำว่าคุณอัพไปเลยครับ strength เนี่ยนะครับลงไปที่เก้าสิบนะครับหรือเล่น strength หนึ่งร้อยยี่สิบก็ได้แล้วแต่นะครับผมมันมีหลายรูปแบบมากแต่ผมมาเล่นแบบนี้นะครับแต่ถ้าจะให้ดีอัพใหม่เนี่ย strength เก้าสิบนะครับ เอ ที ไอ เนี่ยร้อยเดียวพอนะครับลง Vit สักสามสิบครับผม Dex เนี่ยนะครับเอาไว้สักห้าสิบครับแล้วก็ Luck เนี่ยนะครับให้ลงมาถึงเจ็ดสิบพอนะครับอันนี้ผมบอกใหม่แต่ถ้าจะเล่นตามแบบผมเล่นเนี่ยก็ได้แล้วแต่นะครับผมเนี่ยที่ผมบอกบอกไปแล้วนะเออทีนี้เรามาดูว่าความหลากหลายในการเล่นของ skill นี้เนี่ยมันเป็นยังไงอ้อลืมไปต้องดูในส่วนของ skill ก่อนนะครับผม skill นะครับผมบอกเลยว่ามันไม่มีอะไรยากมากมายซับซ้อนผมสอนวิธีก่อนอันดับแรกนะครับสำหรับใครที่ถ้าผมว่าเพิ่งเปลี่ยนกิโยตินมาแล้วไม่รู้นะครับผมคุณต้องระวังไว้ให้ดี skill บาง skill มันจะต้องใช้ของ class เอ่อ class ก่อนหน้านี้ด้วยคลาสสองคลาสหนึ่งนะครับเออเรียกก็เป็นหาอะไรก็ไม่รู้นะครับเอาง่ายๆเลยนะครับเนี่ยไอหนึ่งไอสองเนี่ยเห็นไหมเวลาคุณเอาเมาส์ไปชี้มันมีเทคนิคง่ายๆตรงที่ว่าสมมุติว่าผมมาชี้ skill นี้คุณกดคลิกขวาไว้ครั้งหนึ่งโป๊ะ นะครับพอคุณคลิกขวาไว้เนี่ยมันจะ strafe เอาไว้แล้ว skill ที่จะต้องใช้เมื่อคุณเป็นกิโยตินเนี่ยมีอะไรบ้างนี่เห็นไหมครับคุณต้องมี cloaking สามนะครับคุณจะต้องมี steal ห้าต้องมี hiding สอง นะครับถึงจะมี cloaking นะครับผมแค่นี้เองดังนั้นถ้าสำหรับใครบางคนแม่งโมไปอัพ skill อื่นนู่นนี่นั่นหมดอะแล้วมึงลืมอัพ skill พวกนี้เมื่อเวลาที่มึงเปลี่ยนเป็นคลาสสามแล้วงานมึงเข้าทันที นะครับผมสมมุติบางคนบอกอู้เฮีย Sonic Bow ไม่ได้ใช้ ไม่อัพแม่งอ่ะพอมึงไม่อัพปุ๊บนะครับปัญหาที่มึงจะเกิดมาคืออะไร Cross Impact มึงดูนะมึงคลิกขวาที่ Cross Impact ไว้นะครับเห็นไหมครับ Cross Impact เนี่ยมันจำเป็นต้องใช้ Sonic Bow ถึงสิบนะครับผมมึงถึงจะอัพ Cross Impact ในคลาสสามได้ บางคนแม่งมึงอัพ Sonic Bow ไว้ห้าพอมึงมัวไปขี้เหนียวลงพวก Soul Death นะครับผมหรือไปลงพวก Meteor Assault นะครับดังนั้นงานมึงเข้าทันทีครับเท่ากับว่าคลาสสามมึงต้องมาอัพ skill ของของไอ้พวกเนี้ยนะครับผมแล้วก็แน่นอนนะมึงจัดไปห้าร้อยนะครับในการรี skill กูก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับกูไม่เคยรีแต่กูน่าจะเดาเอาประมาณห้าร้อยนะครับผมก็รี skill ไปซะนะครับแล้วอย่างเนี้ย Rolling Cutter มึงดูนะ Rolling Cutter ปุ๊บมึงคลิกขวาค้างไว้ skill ที่ต้องใช้มีอะไรเห็นไหมครับเหมือนกันเลยเนี่ยนะครับ Gata Mastery กับ Sonic Bow นะครับ แค่นี้เองนะครับ skill ต่างๆมากมายเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะพ่วงคลาสสองเอาไว้อยู่นะครับผมส่วน skill บรรทัดที่สองพวกนี้มึงไม่ต้องไปสนใจนะครับมึงมึงต้องปลดบรรทัดแรกนี้ให้หมดนะครับอย่าง skill อันเนี้ยเนี่ยนะครับไอ weapon เอ่อ blocking อะไรของมันเนี่ยนะครับกดคลิกขวาค้างไว้ครับแล้วคุณไปดูว่ามันต้องใช้อะไรเห็นไหมมันต้องใช้เอ่อเอ่อ right hand left hand นะครับผมแค่นี้เอง left hand level ห้ามึงต้องมี right สองแล้วถูกป่ะไอ้เหี้ยแล้วมึงคิดดูต้องใช้ right ถึงห้าบางคนไม่ได้อัพสอง skill นี้แน่นอนมึงก็อัพ skill นี้ไม่ได้นะครับแค่นี้เองและนี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงต้องระวังทางผ่านให้ดีนะครับต่อมาเรามาดูวิธีการอัพครับผมอัพอย่างนี้นะครับผมนี่เลยนะครับไม่มีอะไรยากมากมายนะครับ Strong Steel Hitting นะครับผมแล้วก็ Cloaking เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าไม่ต้องเอาถึงสิบนะจำไว้นี่กู mark เอาไว้ให้แล้วนะตัวแดงๆลั่นๆเลยนะครับ Cloaking เนี่ยมึงเอาไว้สามพอนะครับผมแล้วก็ไอ้ Grim Tooth เนี่ยไม่ต้องอัพก็ได้แต่กูบอกเลยว่าจริงๆแล้วทุกคนต้องอัพเพราะถามว่าอะไรตอนที่ผมเก็บเลเวลมาตอนแรกตอนที่ยังไม่ได้ยืมของเพื่อนมารู้ไหมว่าผมทำยังไงผมเนี่ยต้องไปลากโคบอลลากโคบอลลากหมาน้ำตาลลากไก่นะครับผมและอาศัยเล่นเวลาตอนที่เขานอนนะครับเพราะว่าเราสามารถลากแล้ว Grim Tooth ได้นะครับผม Grim Tooth เนี่ยบอกเลยว่าแรงครับถ้าเกิดว่าคุณมีทั้ง Dex ทั้ง Luck นะครับแน่นอนฮิตคุณเยอะแน่นอนนะครับหลายๆคนไม่เข้าใจว่าทำไมเอ่อฮิตมันถึงเยอะจังพี่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมลองลอง buff ให้ดูก่อน นี่นะครับผมอ่ะเอาแค่ base ไปพอนะครับแค่นี้นะครับมี เอ บี เห็นไหมครับผมว่าฮิตผมเนี่ยมันไปสามร้อยเก้าสิบเลยนะครับดังนั้นเนี่ยที่มันที่มันเยอะมันเยอะเพราะว่ามี luck ครับ luck สามมันได้ hit หนึ่ง Dex หนึ่งมันได้ฮิตหนึ่งจำง่ายๆก่อนเลยแต่จริงๆแล้วในส่วนของ status เนี่ยมันมีเพิ่มมากกว่านั้นนะครับผมอย่างบางครั้งเนี่ยคุณใช้ Dex นะครับ Dex ก็มีผลในการเพิ่ม Attack เช่นกันแต่อาจจะใช้สักสามใช้สักห้าเอ่อห้า Dex เท่ากับหนึ่ง Attack อะไรอย่างนี้นะครับนี่คือการสมมุติให้ฟังนะครับผมแค่นั้นเองดังนั้นมันจึงเป็นผลที่ว่าบางคนทำไมใส่ Temp Hawkeye แล้วตีแรงขึ้นนะครับเพราะ Dex มึงบวกสองร้อยครับผม Attack มึงดีดแน่นอนนะครับแต่ก็ดีดเต็มที่ก็สัก ร้อยสองร้อยถ้าเป็นเทียบ damage นะครับผมประมาณนั้นเออแค่นั้นเองนะครับ <coughs> และนี่ก็คือวิธีการอัพ skill ของผม อย่างที่บอก Enchant ไม่จำเป็นต้องอัพสิบนะครับ อันนี้อันไหนที่บอกว่าไม่จำเป็นต้องอัพผมจะบอกเอาไว้นะ ส่วนที่เหลือคุณก็ไปดูเอาเอง บางคนอยากเล่น Soul Destroy บางคนอยากเล่น Meteor Assault แล้วแต่คุณนะครับ แต่คุณจำไว้ว่าผมสอนแล้วนะครับ และผมกดให้ดูแล้วด้วยว่าอะไรบ้างที่มันจำเป็นต้องมีก่อนนะครับ ย้อนกลับไปดูนะครับ ผมแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็อันนี้ อี ดี พี สำคัญแน่นอนคุณต้องอัพนะครับผม ส่วนตรงเนี้ยระหว่าง Meteor Assault กับ Soul Destroy เนี่ยคุณก็เลือกเอาว่าคุณจะเอาอะไรนะครับ คุณถอนจากอันนี้ออกมาได้เลยนะครับเจ็ดนะครับ แล้วคุณถอนอันนี้ออกมาอีกได้อีกสี่ เป็นเท่าไหร่แล้วอ่ะเจ็ดกับสี่เป็นเท่าไหร่สิบเอ็ดนะครับผมสิบเอ็ด point แล้ว อันนี้อีกหนึ่งเป็นสิบสองนะครับ คุณจะเอาไปอัพอะไรก็เรื่องของคุณแล้วนะครับ ทีนี้ต่อมานี่คือ skill class ที่สามคลาสที่สามผมจะบอกให้ว่ามันแบ่งได้ด้วยกันสองแบบ แบบทางซ้ายเนี่ยนะครับ คือการเล่นแบบสายฟาร์มของผม ซึ่งตอนนี้มันยังทำยาแอดไม่ได้นะครับ แล้วผมมองแล้วว่าถึงทำก็ยังไม่คุ้มกับต้นทุนในการฟาร์มนะครับ ดังนั้นช่องผมเวลาคุณกดเข้าไปดูคุณจะเจอในการฟาร์ม บางครั้งมันอาจจะเจอที่เดิมๆ ก็กูฟาร์มครับผม แต่ถ้าเกิดว่ากูเนี่ยกดเงินในธนาคารมา เอส ซี บี ทหารไทยกรุงเทพกรุงไทยกรุงศรี แล้วกูก็เติมเงินเข้าไป แล้วกูก็อัดเข้าไปเนี่ยนะครับ กูจะได้อีกแบบหนึ่งนะครับผม เออ แต่อันนี้คือกูฟาร์มนะครับ ถ้าเกิดว่าต้องการจะดูแบบไอ้ที่อภินิหารก่อเพชรเจ็ดสียิงลำแสงโป้งป้างทีเดียวบอสตายโซโล่ดันช่องอื่นครับผมมีนะครับผมแต่ช่องกูไม่มีครับผมกูต้องฟาร์มนะครับ เพราะว่ากูไม่ได้เป็นในโหมดของใช้เงินเล่นนะครับ ตามนั้น ทางซ้ายอย่างที่ผมเล่นคือหนึ่งนะครับ ผมต้องการใช้ Hurricane Walk อย่างน้อยว่ามันยังอาจช่วยเหลือบ้าง ช่วยเหลือในปาร์ตี้ได้บ้าง เช่นถ้าเกิดว่าเวลามึงชนบอสนิดหน่อยนิดๆหน่อยๆหรือชนมอนเป็นฝูงๆเยอะๆมึงกด Hurricane Walk มันจะเพิ่มอัตราการหลบหลีก สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และอัตราการหลบหลีกเวทมนต์อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นมึงเลือกเอาว่ามึงต้องการจะเล่นแบบไหนนะครับผม Hurricane Walk ค่อนข้างจะใช้เอ่อ skill point เยอะนะครับ แต่ว่าพอมึงมีเนี่ยมันก็ไม่เป็นตัวถ่วงเพื่อนซะทีเดียวนะครับผม เพราะว่าจังหวะในการกด Hurricane เนี่ยมันเยอะจริงๆนะครับ มันหลบเยอะ มันหลบทั้งเวททั้งหลบทั้งโอ้โหมันเพิ่มทั้งฟรีนะครับ หรืออีกทางหนึ่งนะครับ เขาอาจจะเล่นนี้ครับสำหรับสายเปรย์สายมีเงินสายแอลโหเอ่อสายอูฟู่นะครับ เขาก็จะลงอันนี้ครับ ก็คือมันจะทำให้การกด อี ดี พี เนี่ยเพิ่มเวลาขึ้น ถ้าผมจำไม่ผิดผมรู้สึกว่ามันจะประมาณนาทีกว่าๆนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณอัพไอ้ที่มันทำอันเนี้ย skill เนี้ยนะครับ มันจะทำให้คุณกด อี ดี พี แล้วอยู่นานขึ้นนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม New Potion นะครับผม อันนี้แหละนะครับผม เพิ่มโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอกาสสำเร็จ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตึ๊ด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  ศึกษา skill พิษชนิดมาตึ๊ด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 โอเคนะครับผมได้เลยประมาณนี้นะครับผมเออเวลละสามวินาทีเห็นไหมครับเห็นไหมมันจะเพิ่มนะครับความหน่วงในการเอ่อเวลาคุณกดยา อี ดี พี อ่ะปุ๊บสมมุติว่าอ่าปกติหนึ่งนาทีสมมุติอันนี้มันบอกว่าเลเวลหนึ่งเนี่ยมันจะเพิ่มได้สามวินาทีเท่ากับว่ามึงอัพเลเวลสิบจะเพิ่มอีกสามสิบวิเท่ากับว่า อี ดี พี ตอนแรกมีนาทีหนึ่งมึงกลายเป็นหนึ่งนาทีสามสิบวิก็เลือกเอานะครับผมสำหรับสายนี้นะครับเออง่ายๆไม่ยากนะครับผมในการหน่วงในการหน่วงเอ่อ อี ดี พี ไว้และนี่ก็จบไปในส่วนของ skill ผมอธิบายหมดแล้วต่อมามึงมาดูอารมณ์ในการเล่นนะครับผมและนี่ก็คืออารมณ์ในการเล่นที่เวลาผมเล่นจริงๆนะครับผมมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับสำหรับสายปั่นนะครับบอกแล้วว่าเซ็ตแนปครับประหยัดสุดแล้วมึงไม่ต้องยังไม่ต้อง temp ครับผมมึงยังไม่ต้อง temp มึงร้อยแม่งราคาถูกกว่านี้มึงค่อยไปเล่น temp ครับผมอย่างผมเองผมมีเงินเยอะครับห้าสิบหกสิบล้านนะครับผมแต่ว่าผมยังไม่ซื้อของหาอะไรทั้งนั้นนะครับผมคุณดูเอาแล้วกันนะครับของที่จำเป็นต้องใช้จริงๆเลยสำหรับสายปั่นเนี่ยนะครับคือชุดนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมค่อยลงละเอียดให้ในคลิปหน้าแล้วกันว่าเฮ้ยสายปั่นมันต้องมีของอะไรบ้างสายขี้ต้องยังไงบ้างนะครับวันนี้ดูอารมณ์แล้วกันอารมณ์ในการเล่นสายปั่นเป็นอย่างนี้ครับผมนี่นะครับผมแค่นี้เลยคุณใส่เซ็ตแนปให้หมดนะครับผมเออที่ผ้าคลุมคุณก็ใส่มังกร เอส พี นะครับเออแค่นี้แหละง่ายๆนะครับส่วนผ้าคลุมอ่ะเออไม่ใช่ผ้าคลุมนะครับในส่วนของเสื้อนะครับมึงใส่มังกร เอส พี ครับมีหลายคนถามเออแค่นี้เองนะครับเวลามึงฆ่ามอนนะครับมึงจะได้ เอส พี คืนสิบหน่วยแค่นั้นเองทุกตัวนะครับมันจำเป็นต้องใส่ครับผมแล้วนี่ก็ถ้าเกิดว่าเป็นอารมณ์ในการเล่นสายคิใช่ไหมผมก็จะเป็นอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บเนี่ยผมก็จะใส่อย่างนี้นะครับผมแค่นี้นะครับคิกูก็ทะลุไปแล้วนะครับผมซึ่งเวลากูตีเนี่ยมันก็แน่นอนนะครับลอง test หมวกให้ดูแล้วกันนะครับเอาใบนี้ก่อนแล้วกันบวกเจ็ดแต่ผมก็ไม่รู้ว่าแม่งจะติดชาติไหนนะครับผม เอส พี ดี ตอนนี้มันทำทิ้งไว้ที่ได้แค่หนึ่งแปดสี่นะครับผมจะติดให้ไหมเนี่ยอ่าติดแล้วนะครับเห็นไหมอารมณ์มันจะเป็นประมาณนี้นะครับเทพเจ็ดวิอ่ะเข้าใจป่ะเออเฮียติดต่อเนื่องอันนี้มันติดต่อเนื่องบั๊กหรือเปล่าเฮ้ยเหมือนบั๊กนะครับผมเมื่อกี้ไม่ใช่เจ็ดวิแน่นอนกูว่าสิบกว่าวินะครับผมเอออันนี้ก็คืออารมณ์ประมาณนี้นะครับต่อมานะครับมาดูในส่วนของหมวกบาโฟอ้าวเฮียกูเปลี่ยนออกไปแล้วพอดีเมื่อกี้มันติดนะครับก็หมวกบาโฟเนี่ยอย่างที่บอกครับเวลามันติดเนี่ยมันจะติดอะดรีนาลีนเลเวลสองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเลี้ยงคู่กับบาโฟจูเนียร์นะครับมันก็จะทำให้โอกาสติดเนี่ยเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเขาว่าอย่างนั้นนะครับคำว่าเพิ่มขึ้นเล็กน้อยคุณก็ไปลองดูเอาเองแล้วกันว่ามันจะเป็นในรูปแบบแบบไหนนะครับและนี่ก็คือสองสายที่ผมเล่นอย่างที่ผมบอกนะครับถ้าเกิดว่าบาโฟจูเนียร์ติดเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าหรือว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบผมไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่ามันจะติดหรือเปล่าเอเคมึงติดยากเหลือเกินคือ ตอนที่ผม stream อ่ะบางทีเวลาผมตีมันก็ติดง่ายนะ เออแต่บางครั้ง บางครั้งมันก็ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันมันอารมณ์ไหนของมันเดี๋ยวมันก็ติดง่ายเดี๋ยวมันก็ไม่ติดคุณดูเอาแล้วกันถ้าคุณจะไปซื้อไอ้หมวกส้นตีนเนี่ยมาใช้อ่ะนะครับคุณก็จะต้องเจออย่างเงี้ยนะครับผมพูดจริงๆว่าถ้าเกิดว่าโอกาสในการติดอ่ะเห็นนะเนี่ยติดแล้วนะครับพอติดเนี่ยนะตอนเนี้ยที่ เอ ที ไอ หนึ่งร้อยหกเนี่ยนะครับแล้วก็บวกยี่สิบเอ็ดของผมเนี่ยนะครับผมสามารถ ทำได้แค่ เอ เอส พี ดี หนึ่งร้อยเก้าสิบครับ เห็นป่ะ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอารมณ์มันก็เล่นได้ทั้งสองอารมณ์ยังไงก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับอย่าลืมนะครับว่าถ้าชอบคลิปนี้ยังไงนะครับผมอย่าดูคนเดียวครับแชร์ให้เพื่อนดูด้วยนะครับและฝากไว้ด้วยนะครับผมเงาะ Channel นะครับผมถ้าชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปก่อนใครสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ